มักใหญ่พี่น้องเอ้ยตัวนี้หายากไอ้หรอเกือบไปเนาะเกือบไปพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วบักอย่างนี้วะนี่พี่น้องแซ่บๆมื้อนี่โอ้คัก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 โอ้ยจะตกใจเบิดบ่เคยได้ไปใหญ่เถื่อพี่น้องเอ้ยมันมันมันจะไปมันจะไปโอ้พี่น้องเอ้ยใหญ่เนาะใหญ่เนาะโลป้ายจักเหียตัวเดียวโอ้มานมานแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้องพอๆกันแล้วกับสองบาแก้วตะปือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อมื้อนี้บ่าวแก้วที่มาเอาป้าพี่น้องเนาะเอาป้าให้ทางสาวเพิ่นเฮ็ดบุญเนาะพี่น้องเนาะเชิญพี่น้องไปติดตามเบิ่งกันเนาะบรรยากาศบ่าวแก้วจะเอาป้าพี่น้องเนาะมื้อนี้มีแต่มือเด็ดนะพี่น้องเอามื้อนี้เด้อมีแต่มือแฮมามองโดยเฉพาะพี่น้องมื้อนี้เนาะเอาไปพบกันเลยพี่น้องเนาะฮ้อนหลายอากาศมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเอออยู่บนเก่าเวลาเดิมนะพี่น้องเด้อทั้งน้องน่ะสาวเพิ่นที่เก่านี่แหละเนาะมาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้หลายบ่หรือบ่มื้อนี้ตามบ่าวแก้วคาดว่าคือสิได้หลายอยู่เนาะเพราะว่ามีแต่มือเด็ดมามื้อนี้
นี่คนนึงอีกมือเด็ดเนี่ย
อืมอันนี้ทั้งเจ้าของน้องเพิ่นกันเด้อพี่น้องเด้อเออ
สอดเด็ดสอดเด็ดได้เนี่ยเด้อ
บรรยากาศอยู่เฮือนพี่น้องเนาะแขกคนมาสวยหลายเนาะเฮ็ดบุญมื้อนี้เพิ่นว่าเนาะทางสาวเฮ็ดบุญเนาะบรรยากาศเอาป้านะไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อกำลังกวดอยู่ตอนนี้พี่น้องเนาะปลาคอก็คือสิมีหลายอยู่ดอกมื้อนี้ก็เดี๋ยวมื้อก่อนได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งแล้วก็หลายอยู่ป้าเนาะพี่น้องเนาะกำลังดึงเข้ามาพี่น้องกวดตอมตอมเข้ามาเนาะกวดตอมเข้ามาแล้วจะใส่แห่ตึกพี่น้องเนาะเอาปลาคอปลาใหญ่มาลุ้นกันพี่น้องเด้อมันสิได้บ่หรือบ่เนาะบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเนาะนี่อยู่ข้างน้องเมืองนี้มันจะมีบรรยากาศดีๆพี่น้องที่ว่าพ่อแม่พี่น้องได้มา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 กินข้าวปลาพี่น้องเนาะมาชมวิวอากาศสดๆเมืองนี้จะมีโฮมไลฟ์พี่น้องเนาะมาแก้ววาดให้เบิ่งเนาะบรรยากาศดีๆพี่น้องเนาะมันจะมีสวนครัวมันจัดขึ้นใหญ่พี่น้องเพศพักปลอดสารชีวิตเบิดแถวนี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องวิวงามงามนี่พี่น้องกำลังดึงเข้ามาพี่น้องอดใจรอพี่น้องเด้ออืมอืมพกประคอพี่น้องสกัดประคอช่วงนี้เอาตัวหายากก่อนพี่น้องเนาะเอาเอาเอาพาเด้อพาเด้อพอมาเลยพี่น้องเด้อเอาไฟสิมาเด้อเด้อเอาไฟสิมาเด้อพี่น้องเนาะรุ่นแล้วพี่น้องโอ้เอาพี่น้องไฟสิมารุ่นกันพี่น้องยับเออเอางมดองเลยพี่น้องเอ้ยดองเลยพี่น้องเอ้ยไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
เอาเลยเด้อวันนี้เอาเลยเด้อพี่น้อง
เอาแล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้วพี่น้องได้แล้ว โอ้มึงไงพี่น้อง ต้องบาลาผมได้รับสองโลพี่น้องเด้อ มาแล้วพี่น้องมื้อนี้ ไปบ่รอดแน่ๆแบกเสบ้าพวกพี่น้องพวกเรามื้อนี้ <laughs> โตใหญ่ดีเนาะโอ้พี่น้องต้องธรรมดา โอ้หมักไงพี่น้องเอ้ย
มามา
ปลาเนี่ยปลากินเหลี่ยบ่กินหญ้าบ่นี่ บาทเดียวมาปุ๊บเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
ใช่ละใช่ละใช่ละทางมันเข่าใช่ละ
ทางเขามันก็สิพูดที่พูด โอ้มาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เนาะว้ายไปได้บ่นี่ได้ มื้อนี้มือมือมือปราบโดยเฉพาะเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ ประสบการณ์หลายกว่าสิบปีพี่น้องมื้อนี้
เข้าไปเออ
โอ้ใช่สอบแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เอามาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ปลาตองพี่น้องนี่มาผ่อนได้ปลาตองพี่น้องเนาะ ลาบแซ่บๆพี่น้องปลาตองเนาะ
ปะตองพี่น้องปะตอง
แต่ว่าของแท้บ่ต้องเห็นเนาะยังเห็นบ่ต้องเห็นเนาะ พี่น้องเอ้ย ตองพี่น้องเนาะตัวใหญ่บ่ต้องเห็นพี่น้อง นั่นพี่น้องเอ้ยปลาคอ ไปแล้วบ่จักไปแล้วบ่จักเงินข่าวแต่ไปตลอดแต่พี่น้องได้จักเทื่อขึ้นมาขึ้นมา ปลาคอพี่น้องปลาคอ ปลาช่อนพี่น้องปลาช่อน ได้แล้วพี่น้องได้แล้วเนี่ยโอ้หมักใหญ่พี่น้องเอ้ย ประสบการณ์สูงป่าตัวนี้พี่น้องเนาะ โอ้หมักใหญ่พี่น้อง นี่ ได้แล้วพี่น้องหนึ่งแต้มแล้วพี่น้องปลาคอหนึ่งแต้มแล้ว ประมาณโลป้ายเนาะ คือให้ทั้งมันสรุปมันสรุป
ใหญ่อีหลี
นี่ไงพี่น้องเอ้ย
ไข่บ่จักดอก
สักแขนแต่มันแขนเดี๋ยวใช้แร่สักแขนพี่น้องพูดมันไงก็แขนอีกเนาะพี่น้องเนาะไงเนาะ หมักไงพี่น้องเอ้ย แซ่บๆแล้วมือนี่พี่ว้าย โอ้ไปเลยพี่น้อง เอามาแก้วสิควงนะพี่น้องเนาะลองมาก่อนเนาะ สามบาทใส่พ่อโตพี่น้องเอ้ย โอ้ยบวกเยอะหมด
คุบอยู่แล้วคนเดียว
ทางทางใส่
เด็ดตะควบลิ้นลายไปเลยดู
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไปมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมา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 หมักใหญ่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ หายากอีหรอเกือบไปเนาะ เกือบไปพี่น้องเอ้ย แล้วบักอย่างนี้วะนี่พี่น้อง แซ่บมื้อนี่ โอ้คัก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  โอ้ยจะตกใจมันบ่เคยได้ไปใหญ่เถื่อพี่น้องเอ้ย มันพอพี่น้องมันจะไปมันจะไป โอ้ บักใหญ่พี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย ใหญ่เนาะใหญ่เนาะโลป้ายจักข่อยตัวเดียว โอ้มานมานแล้วพี่น้อง โอ้สี่บาทบาทที่สี่จะถือพี่น้อง เอาไปงมช่วย โอ้มานมาน บรรยากาศสดเลยพี่น้องเนาะ
ง่วงเนี่ย
ได้กินแต่ปลาหน่อยพี่น้องปลาคอแม่นว่าเสเฮ็ดมกใส่ปลาเขาเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเฮือนบุญพี่น้องเนาะบรรยากาศไอ้น้องอยู่แคมน้องเด้อ
ไอ้ละไอ้ละศึกษาเรา
ไม่ไหมพี่น้องสุดเลยเนาะนี่
เป็นยาเนี่ย
ขึ้นมาแล้วก็ตึกเลยพี่น้องยังดีดีอยู่เนาะ
บ่มีเครื่องทดลองเลยพี่คอ
จะได้บ่พอนี่ได้จะโตนี่ตัวหนึ่งเนาะมึงไงปะคอ
คอใหญ่ตัวนึงมื้อนี้
บ่อยากมานไปได้เนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้บ่มานมื้อนี้บ่มาน
โอ้ปลานินพี่น้องขึ้นมาไหมเลยพี่น้องโอ้ยพี่น้องสองโตพี่น้องมื้อนี้ได้สองโตได้สองแต้มพี่น้องเนาะ ไอ้บ่แจ้งอยู่บ่